สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ Basic English with Mama C นะคะ วันนี้นะจะมาอธิบายในเรื่องของ accent หรือสำเนียงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนกังวลมาก แล้วก็ถามหม่าม้าซีเข้ามาเรื่อยๆ คือตั้งแต่ที่เมื่อก่อนที่หม่าม้าซีเคยเปิดคอร์สสอนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะถามอยู่เรื่อยๆเลยเรื่องสำเนียงว่าจะทำยังไงให้สำเนียงดี จะทำยังไงให้พูดภาษาอังกฤษได้แบบเหมือนฝรั่งให้แบบสำเนียงมันดี มันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ซึ่งทุกครั้งหม่าม้าซีจะพูดเหมือนเดิมเสมอว่า สำเนียงไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะ สำหรับภาษาอังกฤษ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการพูดภาษาอังกฤษคือการออกเสียงให้ชัดเจนและถูกต้องนะคะ คือการออกเสียงให้ชัดเจน การใช้ภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง เพราะอะไร เพราะภาษาเนี่ยมันคือเครื่องมือ เครื่องมือการสื่อสารถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราพูดไปแล้วอ่ะ คนที่เขาฟังเราอ่ะ เขาเข้าใจว่าเราต้องการจะสื่อถึงอะไร สารมันไปถึงเขา อันนั้นคือถือว่ามัน complete แล้วค่ะ มัน มันจบหน้าที่ของมันแล้ว ในส่วนของสำเนียงเนี่ย มันเป็นในเรื่องของอัตลักษณ์ ในเรื่องของตัวตนของผู้พูด ในโลกนี้นะคะ มีสำเนียงภาษาอังกฤษเนี่ย น่าจะเป็นร้อยสำเนียง แล้วก็สิ่งที่คนไทยต้องการกันส่วนใหญ่ก็คือว่าอยากจะสำเนียงเหมือนฝรั่ง อยากจะสำเนียงอเมริกัน อยากจะสำเนียงอังกฤษ จะทำยังไงดีนะ คือบอกเลยว่าในส่วนของสำเนียงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการซึมซับนะคะ มันคือการซึมซับ มันไม่ใช่การที่มาแบบอธิบายหรือสอนว่า พูดแบบนี้สิ แล้วคุณจะพูดสำเนียงนั้นได้เลย มันคือการแบบค่อยๆซึมซับไปในสิ่งแวดล้อม ในสภาพแวดล้อมนั้นๆ ถ้าคุณอยากพูดได้แบบเขา คุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วแต่ละสำเนียงอ่ะ บอกไว้เลยว่ามันไม่มีภาษาอังกฤษที่สำเนียงดี สำเนียงไม่ดี อุ๊ย สำเนียงไทยไม่ ไม่โอเคอ่ะ ฟังแล้วแบบว่ามันไม่รื่นหูอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ ทุกสำเนียงอ่ะ มันมีความไพเราะต่างกันหมดนะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเราทุกคนเป็น global citizen นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะไม่มานั่งบูลลี่สำเนียงกันแล้วนะคะ สำเนียงไหนก็ตามคือมันมีเสน่ห์ของมันหมด ยิ่งเวลาเจอสำเนียงที่แบบว่านานๆจะได้ฟังทีสำเนียงแปลกๆอ่ะ หม่าม้าซีจะชอบมาก เพราะรู้สึกแบบตื่นเต้นอ่ะ มันท้าทาย คือแบบถ้าเราฟังรู้เรื่องนี่แบบ เฮ้ย หูฉันดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังอยากที่จะพูดสำเนียงให้มันได้เหมือนฝรั่งนะคะ เราก็ต้องฝึก ยกตัวอย่างนะ เหมือนแบบเอาง่ายๆเลยอย่างคนไทย เวลาที่เราอะเห็นคนต่างชาติที่เขาพูดภาษาไทย แล้วเขาพูดเก่ง นึกออกไหมแบบเอ้ยทำไมรู้ศัพท์คำนู้นคำนี้เยอะแยะ ที่ชาวต่างชาติไม่น่าจะรู้ แต่เขาพูดได้ แต่เขาก็ยังมีสำเนียงฝรั่งอยู่ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันทะแม่งหรือมันแบบว่าไม่น่าฟังใช่ไหม เรากลับรู้สึกน่าเอ็นดู เช่นเดียวกันค่ะ พวกฝรั่งก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาเห็นแบบ คนเอเชีย คนไทย คนต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง พูดได้อย่างชัดเจน สื่อสารได้ดีเนี่ย เขาก็จะรู้สึก ว่ามันเออมันมันน่าประทับใจในส่วนนั้น มันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปพูดสำเนียงเดียวกับเขา เพราะว่าสำเนียงเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะคะ แต่ถ้าอยากฝึกนะ ถ้าอยากฝึกอยากจะพูดให้มันได้แบบดีขึ้น หรืออยากจะแบบสอน train ลูกๆของเราให้สำเนียงแบบว่า เป็นอเมริกันหรือเป็น British เนี่ยมาม้ามีแนะนำง่ายๆเลยนะคะ แค่ไม่กี่ข้อ อันดับแรกเลยนะ คือ ดูการ์ตูนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ดูการ์ตูนค่ะ ไม่ใช่ดูการ์ตูนพากย์ไทยนะคะ ดูการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนภาษาอังกฤษ ถ้าอย่างแบบอยากได้สำเนียง British แนะนำเลย Peppa Pig อันนี้ไม่ได้ได้ค่าโฆษณาหรืออะไร อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว ตัวเองก็ชอบดูการ์ตูนด้วย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า การ์ตูนเนี่ยเขาจะใช้ภาษาที่มันเข้าใจง่ายอยู่แล้ว ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย พูดช้า พูดชัด ฟังรู้เรื่อง เนี่ยอย่างที่บอกมันคือหลักสำคัญของภาษาเลย แล้วมันจะช่วยให้เราอะฝึกภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น ยิ่งสมัยเนี้ยถ้าเกิดว่าเราสามารถแบบเปิดซับไตเติลเป็น ภาษาอังกฤษไปด้วยได้อะค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ในเรื่องของการสะกดคำการเรียงประโยคนะคะ แล้วก็จะได้ศัพท์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ บวกไปกับสำเนียงด้วย ถ้าเราอยากได้สำเนียงนั้นๆ ถ้าเกิดว่ามีลูกเล็กนะคะ ยังไม่อยากให้ดูทีวีมาก คือจริงๆอะเปิดให้ดูแค่แบบวันละ สามสิบ นาทีก็พอ ไม่ใช่แบบไปเปิดให้เขาดูทีละ สาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่แบบตอนแบบเวลาเราติดซีรีส์แล้วเรานั่งดูที หก ชั่วโมง ไม่ใช่นะคะ คือให้เขาดูแค่แบบวันละนิดวันละนิดให้เขาซึมซับไปนะ หรือถ้าอยากได้สำเนียงอเมริกันเนี่ยการ์ตูนหลากหลายมากเลยที่สำเนียงอเมริกันนะคะ เราเรา เลือกให้เขาดูได้เลย แต่ว่า เลือกการ์ตูนที่มันเหมาะสมกับวัยของลูกด้วยนะคะ อันนี้คือพิสูจน์มากับตัวเองเลยว่าแบบเออมันช่วยได้นะ เพราะเพราะว่าอย่างครอบครัวของหม่าม้าซีเองเนี่ยหม่าม้าซีเป็นคนที่ไม่ได้สอนลูกเป็น bilingual ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกับลูกเป็นหลักนะคะ คือจะมีพูดบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่โดยหลักๆเลยอะพูดภาษาไทยกับลูก หรือถ้าเวลาพูดภาษาอังกฤษอะหม่าม้าก็จะพูดสำเนียงแบบสำเนียงไทย คือ คือไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องสำเนียงไหน แต่ว่าคือออกเสียงชัดๆให้เขารู้ว่าเราพูดคำว่าอะไรนะ ซึ่งลูกสาวเนี่ยชอบดู Peppa Pig แล้วก็ตอนที่เขาแบบยังเด็กๆอะ่ะแล้วเขาเริ่มพูดได้ประมาณนึงเนี่ย แล้วมันมีวันหนึ่งที่เขาเดินมาหา แล้วเขาก็เรียกเราว่า Mommy Daddy คือแบบ ลูกคะ ตกใจนิดนึง เราหันไปมองรอบๆ ข้างนอกบ้าน เอ๊ะ มี double decker bus วิ่งผ่านหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆ ลูกดิฉันก็พูดสำเนียงอังกฤษขึ้นมา ก็คือว่าเขาอะเอามาจาก Peppa Pig เอามาจากการ์ตูนนะคะ เนี่ยเด็กอะจะซึมซับได้ง่าย ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน เราก็สามารถเรียนรู้สำเนียงจากการดูทีวีดูการ์ตูนได้นะคะ อันดับต่อไปก็คืออ่านหนังสือออกเสียง คือหยิบหนังสือภาษาอังกฤษมาเปิดอ่านเลยค่ะ และอ่านออกเสียงให้ตัวเองฟัง ฝึกการอ่านออกเสียง ถ้าคุณดูอย่างเดียว โดยที่คุณไม่ฝึกพูดเลย คุณก็จะยังไม่สามารถพูดสำเนียงนั้นได้อยู่ดี คุณต้องฝึกด้วย พูดกับตัวเองในกระจกก็ได้ หรือว่าอ่านหนังสือออกเสียงก็ได้ ตัวหม่าม้าซีเองทุกวันนี้เวลาอ่านนิยายอะค่ะ ก็ยังมีอ่านออกเสียงอยู่ จนบางทีแบบ ลูกชายหันมาเตือนแบบหม่าม้าเงียบหน่อย <laughs> มันทำลายสมาธิของลูกนะคะ คือฝึกอ่านออกเสียงออกเสียงบ่อยๆ และไม่ต้องอายนะคะ ไม่ต้องอายเลย ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษ ดีอยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง เอาความอายทิ้งไปนะคะ ถ้าคุณไม่ฝึกมันไม่มีทางได้ แต่ถ้าเกิดคุณฝึกเรื่อยๆ ทิ้งความอายไป ไม่มีอะไรต้องอายเลยค่ะ สำเนียงไหนมันก็พูดได้เหมือนกันหมดนะคะ ฝึกพูดไปเรื่อยๆ ใครจะมาแซวมาอะไรเราก็ยิ้มรับไป ยิ้มสวยๆให้เขาไป แล้วเราก็ฝึกของเราต่อนะคะ มันก็จะค่อยๆซึมซับไป และทำให้ภาษาของเราค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเองค่ะนะคะ เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับ accent ที่จะอธิบายให้ฟังเลยนะ มันไม่สามารถสอนกันได้ภายในแบบวันสองวันหรือเดือนหนึ่งแล้วคุณจะไปพูดเป็นสำเนียงนั้นได้ มันเป็นการซึมซับไปเรื่อยๆ ให้คิดซะว่าเหมือนตัวเราเนี่ยเป็นฟองน้ำที่ค่อยๆซึมซับในเรื่องของภาษาในเรื่องของ accent ในเรื่องของสำเนียงไปเรื่อยๆ และมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าสำเนียงไหนเนี่ยมันมีเสน่ห์ของมันหมด ไม่มีสำเนียงที่ดีหรือสำเนียงที่ไม่ดีนะคะ ภาษาอังกฤษที่ดีคือการสื่อสารให้คนที่เขาฟังให้คนที่เขาอ่านเขาเข้าใจเราได้อย่างถูกต้อง ออกเสียงให้ถูกต้องเรื่องสำเนียงไว้ที่หลังค่ะ ค่ะ วันนี้อธิบายแค่นี้นะคะสำหรับเรื่อง accent ถ้าใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเออมีแรงบันดาลใจเนาะดูแล้วแบบเออทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปลองฝึกเพิ่ม หรือแบบอ่ะสบายใจแล้วเราฝึกมาเยอะแล้วแล้วเราได้แค่นี้เราโอเคแล้ว ก็คือโอเคเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าใครดูแล้วแบบเออ happy นะคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ หรือแชร์หรือ subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ